สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะนุ้ยก็มีสิ่งดีๆมาแบ่งปันนะคะ ซึ่งจะมาอัปเดตว่า กลัวสำหรับบางท่านที่ช่วงนี้อาจจะไม่ได้ตามกระแสว่าเทรนด์ไหนมาแรงหรือว่า กระแสที่แบบติดเกาะตลอดเลยที่คนจะนิยมมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะก็คือเรียกว่าเทพทันใจเจดีย์ครอบแก้วอะนะคะ นี่ค่ะ องค์ท่านก็จะประมาณนี้ อ่ะฮะ นี่ค่ะ องค์ คือ เพราะปาฏิหาริย์ขององค์เทพทันใจอะนะคะ ที่ทุกคนจะบูชากันต่อเนื่องเรื่อยมาเลยอะค่ะ เพราะว่าคือศักดิ์สิทธิ์จริงขอพรได้ทันใจแล้วก็สำลิดผลได้เลยอะนะคะ ซึ่งลูกค้าบูชาทุกวันค่ะ ซึ่งอันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าเจดีย์ครอบแก้วอะนะคะ ก็คือจะเป็นประมาณนี้เราสามารถติดไว้หน้ารถหรือว่าวางบูชาไว้ที่บ้านที่โต๊ะทำงานได้ทุกสถานที่เลยอะนะคะอ่ะฮะนี่ค่ะ องค์เทพทันใจก็จะเป็นเนื้อเป็นลงยา เสร็จแล้วนะคะ สิ่งที่พิเศษมากๆเลยที่นุ้ยนำมาแบ่งปันสำหรับกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ ก็คือนี่ค่ะ เป็นเขาเรียกว่าธนบัตรขวัญถุงนะคะ จากพม่าจากพิธีเลยค่ะ ซึ่งโดยปกติในพิธีนะคะ ก็คือว่าพอเราขอพรองค์เทพทันใจใช่ไหมคะ เราก็จะต้องแลกแบงค์2ใบ ใบหนึ่งก็คือ2ใบเลยก็คือใส่ในมือท่านองค์เทพทันใจ และอีกใบหนึ่งเราก็ดึงกลับมาเพื่อเอากลับมาบูชาที่บ้านนะคะ ซึ่งใบนี้ค่ะจะศักดิ์สิทธิ์แล้วก็สำคัญมาก นุ้ยก็จะมอบพิเศษให้สำหรับ กัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ เพื่อจะได้ขอพรได้ที่บ้านเลยอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งเป็นโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ที่แถมให้อ่ะฮะก็จะประมาณนี้ค่ะครอบแก้ว ซึ่งแพ็กเกจจิ้งนะคะ จะหรูมากแบบสั่งตรงมาเลย ก็คือจะเป็นแบบเนี้ยค่ะ จะเป็นองค์เป็นช่องๆแพ็กเกจหรูจริงค่ะ ส่งไปรับรองไม่มีปัญหาเรื่องการแตกหักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งตอนนี้กระแสแบบไม่เคยตกค่ะสำหรับเทพทันใจนุ้ยพูดได้เลย เพราะว่าคนมาบูชาที่ร้านทุกวันขอพรท่านแบบตลอด แล้วได้ผลเรื่องจริงค่ะ ก็คือจะมีคาถาอยู่แล้วอะเนาะซึ่งตอนนี้นะคะ บูชาองค์ละ500 บาท นี่ค่ะ สวยงามมากนี่ส่งให้ฟรีนะคะ500 500เองถูกมาก ซึ่งพรที่ขอก็คือมันมากมายอะค่ะ ไม่แพงก็ต้องลองอะนะคะ เพราะว่าโด่งดังทั่วโลกอะค่ะ ทุกคนต้องมาที่นี่ที่พม่า แล้วเป็นที่ที่ขึ้นชื่อสำหรับเทพทันใจ ก็คือก็มีสิ่งมาแบ่งปันดีๆอะนะคะ นี่ค่ะ ล็อตนี้นะคะก็คือกำลังส่งออกหมดเลย ก็คือลูกค้าจองไว้หมดแล้ว ออกทุกวันค่ะ อันนี้ confirm คือ พูดง่ายๆเนาะเทพทันใจก็คือแบบเหมือนกับท่านจะให้พรนะคะหลังจากเรามีท่องคาถาเสร็จอะค่ะก็ขอพรสำลิดผลจริงๆสมคำล่ำลือที่ทุกคนต่างก็อยากที่จะไปพม่าค่ะแต่ว่านี้ก็คือนุ้ยมาแบ่งปันคุณไม่ต้องไปสามารถเช่าบูชาได้เลยที่บ้านนะคะอ่ะ อ่าฮะสำหรับวันนี้นุ้ยก็มีสิ่งดีๆมาแบ่งปันเพียงเท่านี้สำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวนุ้ยจะมีสิ่งดีๆมาแบ่งปันใหม่นะคะว่าช่วงนี้อะไรมาแรงกระแสฮิตติดชาร์ตที่แบบพลาดไม่ได้จริงๆสำหรับคนที่ไม่ได้ตามกระแสนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ